ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะกลับมาพ้อกันนะครับกับอีกคลิปหนึ่งเนาะมื้อนี้ พี่น้องขอกันเข้ามานะครับ เป็นหวยลาวนะ หวยลาวพัฒนานะครับตอนออกตอนสองทุ่มครึ่งเนาะ แล้วก็สิมาลงให้เพราะ งวดมหันกะ เขาอยู่อันนี้เป็นเลขใหญ่ที่ให้นะแต่ เลขใหญ่ก็อยู่ประมาณนี้แหละแต่เฮ็ดจะได้จิตตัดให้มันเหลือหน่อยห่างนะ เลขใหญ่เนี่ยแปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับเก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า อันนี้หวยลาวของงวดที่แล้วนะ หวยลาวของงวดที่แล้วเข้าที่หนึ่งศูนย์นะครับแล้วก็วิ่งสี่ นะ แต่ว่าสี่เขาก็ได้แค่สี่ สี่เก้าดอกว่า ข้ามไปนะเป็นสี่หกแล้วก็สี่เก้านะครับ แต่ก็ตรงๆกับเขาหนึ่งศูนย์นะสี่แปด หนึ่งศูนย์มั้งนะเป็นหวยลาวนะครับก็ผ่าน เดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเอามาฝากคือเก่า เอ่อ ยี่สิบเจ็ด หกสี่นะ อืม เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งนะครับ หวยออกสี่แปดศูนย์ สี่แปดหนึ่งศูนย์เนาะ เลขหก โอเค กะ แปดสี่ หนึ่งศูนย์ ให้เป็น แปดหก นะครับ แปด เก้า เจ็ด เจ็ดกับสี่ อันนี้ผมสดๆเลยนะเดี๋ยวไอ้จ้าแป๊บนึงนะครับผมไอ้บวกไอ้นี่นิดนึงก่อน สี่สาม สามสี่ อ่า อากะ แปดหกเก้าสามเก้าสี่เก้าห้า หนึ่ง ก็เป็น หนึ่ง เนี่ยเก้าสี่เป็นสองเทีย เก้า เอาอยากมาคักติให้เปลี่ยนให้เป็นตัวนี้เลย <laughs> เก้าสี่ไปแล้วนะครับ ให้เป็น แปดชุด นะครับเลขเล่า แปดหก เก้าสามเก้าสี่เก้าห้า เก้าศูนย์สองสองหนึ่งสองหนึ่งเก้า เก้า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 หนึ่งหนึ่งเก้ามี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งสอง สองสอง คือไปไปเด่นอยู่หกเนาะบัดนี้ตัววิ่ง วิ่งหก แต่ย่ามไอ้ <coughs> ตัวจับมันมันบ่ได้กับเลขหกไหม เก้าห้า เอา เก้าชุดซะไป แปดหกเก้าหกนะครับเป็นตัวเด่น แต่ว่าอย่าว่าได้ตัวเด่นในงวดที่แล้วผมให้วิ่งซีก็จริงแต่ผมลากซี ไปขามอยู่สี่แปดตัวเดียวนะครับ ออกสี่แปดหนึ่งศูนย์มั้งหรือแปดสี่เออแปดสี่หนึ่งศูนย์นะ ให้วิ่งซี ลากซีมาแต่มันก็พลาดคือกันนะครับแต่ว่าซีก็มาอยู่หรอกว่าวิ่งก็ได้อันนี้ก็ให้วิ่งหก แต่ผมไม่ได้ลากหกนะถ้าหกมาก็ให้เป็นแปดหกกับเก้าหก นะครับแล้วก็ ไอ้จริง คันเจวาเดียนกับผู้ลางคนกับเจวาเดียนเก้าแล้วผมลากเก้าหลายเนาะแต่ว่าตัวตัววิ่งมันอีหลีให้วิ่งหกนะครับ เป็นเลขวิ่ง ก็อย่าไปนักปันใดนะ กับพิจารณาเอาไปตรงกับอาจารย์ท่านอื่นบ่หรือว่ามักบ่ก็ซื้อไว้นะครับ ขนาดงวดที่แล้วนี่ <coughs> เลขบ่ค่อนงามเด้หนึ่งศูนย์นี่ก็ได้ หนึ่งสองสามสี่ห้างวดที่แล้วนี่ให้ไปสิบชุดนะ สิบชุด งวดนี้เก้าเก้าคำเก้าคูณ ก็ ลองเบิ่งนะครับ มื้อแลงนี่ก็ได้เลขลาว เลขมันก็มีเข้ามีหลุดแต่ส่วนมากมันก็เข้านะถ้าผู้ติดตามอยู่ก็สิฮู้นะครับ ถ้าผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ ถ้าบ่มีตัวเล่นตัวนั้นก็ติดติดไว้นะไอ้พวกนี้ นะครับเป็นเลขลาวพัฒนา ยี่สิบนาฬิกาจุดสามศูนย์ออกแล้วล่ะมื้อแลงนี่ อืม เลขใหญ่บ่เลขใหญ่นี่ก็ เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวจะเขียนให้ใหม่อยู่ดอกมื้ออื่นก่อน ก็ยังคงเป็นตัวนี้แหละครับเลขใหญ่ก็ได้เลขอ่า พวกนี้แหละ แปดหนึ่งแปดสามห้าสามห้าสี่เจ็ดสี่แล้วก็เก้าหนึ่งนะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าหางพุ่นนะงวดนี้ บ่ได้หางเดียวคืองวดที่แล้วเด้ วิ่งบนล่างเจ็ดสี่นะครับเลขใหญ่ ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาแค่หวยลาวมาฝากเดี๋ยวลุ้นกันก่อน เดี๋ยวจังใดจังว่ากันหวยลาวก็ออกมื้อนี้แล้วก็วันพุธอีกเทื่อนึงอยู่แล้วก็วันพุธวันพฤหัสก็ เลขใหญ่เฮาออกแล้วมั้งก็ลุ้นหวยลาวไปก่อนนะครับ โอเคคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ